พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีหมายประกาศพระนาม พระนางเธอพระองค์เจ้าสว่างวัฒนา เฉลิมพระยศเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี เมื่อคราวฉลองพระตำหนักแห่งนี้ในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2423 สมเด็จพระบรมราชเทวีทรงแบ่งเบาพระราชภาระในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างเต็มที่ สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวี เอกอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระอิสริยยศสมเด็จพระบรมราชเทวีนี้ มิใช่เพียงเป็นพระราชมารดาของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ แต่หมายถึงพระราชภาระและพระราชกรณียกิจ ทั้งกิจการฝ่ายในพระราชสำนัก งานพิธีการต่างๆ การตามเสด็จพระราชดำเนินทั้งในพระนคร หัวเมืองและต่างประเทศ ทรงร่วมกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและสังคมไทย เช่น ทรงเป็นสภาชนนี สภาอุณาโลมแดง ปัจจุบันคือสภากาชาดไทย ต่อมาทรงเป็นสมเด็จองค์สภานายิกาเป็นเวลาถึง 35 ปี ทรงออกรับแขกเมืองในฐานะสมเด็จพระราชินีหลายครั้ง ครั้งหนึ่ง เมื่อมงกุฎราชกุมารแห่งรัสเซียเสด็จเยือนไทยในพุทธศักราช 2433 มีบันทึกการแสดงความชื่นชมว่า เรามีโอกาสเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีสว่างวัฒนา ผู้มีพระสิริโฉมงดงาม ยังทรงแลดูยาวกว่าพระชันษาจริง สมเด็จพระนางเจ้า ทรงฉลองพระองค์และทรงพระภูษาผ้ายกทอง ถุงพระบาทสีขาวยาวและฉลองพระบาท เมื่อฉลองพระนคร100 ปี พุทธศักราช 2425 สมเด็จพระบรมราชเทวี โปรดให้คัดเลือกผลงานเย็บปักถักกรองของสตรีในราชสำนัก นักเรียนหญิงจากโรงเรียนกุลสตรีวังหลังไปร่วมจัดแสดงในนิทรรศการใหญ่ณท้องสนามหลวง เมื่อทรงอำนวยการจัดแสดงผลงานศิลปหัตถกรรมสตรีไทยในอาคารสตรีงานนิทรรศการนานาชาติณนครชิคาโกสหรัฐอเมริกาพุทธศักราช 2436 ผลงานที่ทรงคัดเลือกไปจัดแสดงได้รับรางวัลถึง 20 รายการ พร้อมคำประกาศยกย่องจนเป็นที่กล่าวขานดังปรากฏในบันทึกทางประวัติศาสตร์ของไทยและสหรัฐอเมริกา เราจะร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระศรีสวรินทิรา บรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้า และชื่นชมในผลแห่งพระราชกรณียกิจที่งอกงามและหยั่งรากลึกในสังคมไทยมาเป็นเวลา 150 ปีกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ